อันนี้จากสภไหนคะพี่
แหลมฉบัง
ไม่เคยคุยกับผู้ชายที่เขาไปร้องเรียนด้วยซ้ำหมวยมันไปคุยของมันเอง คือเราไม่รู้
เราไม่รู้จักกับบุษราคัมได้ไงนะ
ไม่รู้จักจริงๆพี่
รวบแล้วแฮม หัวโจกแก๊งบุษราคัม ลวงชายหนุ่มให้หลงรักก่อนหลอกดาวน์รถแล้วเชิดหนีหาย พบเหยื่อไม่ต่ำกว่า สิบห้า ราย สุดท้ายโดนจับยังไม่วาย ตีบทแตกโกหกตาใส ตำรวจสืบสวนสอบสวนนครบาลเข้ารวบตัวนางสาวเดือนเพ็ญหรือแฮมอายุ สามสิบสาม ปี ชาวจังหวัดราชบุรี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดพัทยาในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ผู้อื่น โดยจับกุมได้ที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลท่าชุมพล อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา ขณะกำลังแพ็คกระเป๋าเตรียมหลบหนีภายหลังชุดสืบสวนได้รับแจ้งว่าแก๊งบุษราคัมใช้วิธีส่งสาวสวยชื่อหมวยบุษราคัมแซงทำทีมารักกับเหยื่อที่เป็นผู้ชาย หลอกล่อให้ใช้ชื่อทำสัญญาเช่าซื้อรถ โดยอ้างว่าตัวเองติดแบ็คลิสต์แต่จะขอรับผิดชอบค่าเงินดาวน์และผ่อนชำระค่างวดด้วยตัวเอง เมื่อเหยื่อหลงเชื่อมาดาวน์รถให้ในวันนัดทำสัญญาบุษราคัมคนนี้จะให้เพื่อนร่วมขบวนการอีกสามคน สร้างสถานการณ์ทำทีเป็นญาติช่วยกันมาต้มตุ๋นเหยื่อจนสุดท้ายพอจ่ายเงินดาวน์รถเรียบร้อยแล้วคนร้ายทั้งหมด สี่ คนก็จะหายไปพร้อมกับรถ พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธี ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจนครบาล สั่งให้ตรวจสอบแผนประทุษกรรมก่อนจะพบว่าแก๊งต้มตุ๋นนี้ก่อเหตุมาโชกโชน มีรูปแบบการหลอกลวงที่แนบเนียน โดยมีนางสาวเดือนเพ็ญหรือแฮม เป็นหัวโจกของขบวนการ คอยวางแผนปฏิบัติการให้กับแก๊งบุษราคัมสอบสวนนางสาวเดือนเพ็ญให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา โดยอ้างว่าตัวเองจบการศึกษาชั้นปวช จากโรงเรียนชื่อดังในจังหวัดราชบุรี แต่ไม่ได้เรียนต่อเนื่องจากตั้งครรภ์มีบุตรก่อน ปัจจุบันทำงานค้าขาย ไม่รู้เรื่องขบวนการลักรถของนางสาวบุษราคัม แถมยังไม่รู้จักกันด้วย
ไม่เคยคุยกับผู้ชายที่เขาไปร้องเรียนด้วยซ้ำไปถามเขาได้เลยว่าเคยคุยด้วยกันเปล่าไม่เคยแต่ถ้าเจอกันที่ห้างหมวยมันไปคุยของมันเอง
อา
คือเราไม่รู้ว่าคือมึงไปแนะนำว่ากูเป็นใคร เราจะเป็นพี่เป็นน้าเป็นอาอะไรเราก็ไม่รู้
ก็ก็ยืนชี้นี้แนะนำว่านี่อา อาของ อาของหนู อืม
ใช่
ก็คือมันพูดไปแล้วเราก็ไม่รู้ไง ก็คือ
แล้วเราไม่ทักท้วงไม่ถามเลย
ถ้าพูดทำไมจะไม่พูดพี่
อืม
เออ ไปแนะนำอย่างนี้ได้ยังไง เราพูดไม่ใช่ว่าเราไม่พูด แต่เราไม่เคยคุยกับผู้ชาย
แล้วไปกันอย่างเงี้ยหลายๆครั้งเนี่ย
อืม
เราไม่รู้จักกับบุษราคัมได้ไง มันเป็นไปไม่ได้นะ
ไม่รู้จักจริงๆพี่ เอาอย่างเงี้ยคือเราไม่รู้จักจริงๆ
สำหรับเงินที่โอนไปมาระหว่างแฮมกับบุษราคัมอ้างว่าเป็นเงินที่ยืมทั่วไป ซ้ำยังอ้างอีกว่าโดนบุษราคัมหลอกให้ตัวเองไปพบกับเหยื่อเป็นเพื่อน ทั้งที่ไม่ทราบเลยว่าจะถูกใช้ไปหลอกลวงคนอื่นๆ อย่างไรก็ตามตำรวจไม่ปักใจเชื่อต่อคำให้การของผู้ต้องหา เนื่องจากพูดวกวนจึงคุมตัวส่งดำเนินคดี แนวทางการสืบสวนของตำรวจยังพบด้วยว่าแก๊งบุษราคัมได้ตระเวนหลอกเหยื่อมาแล้วในหลายพื้นที่ ทั้งภาคตะวันออก ภาคกลางและภาคตะวันตก มีผู้หลงเชื่อตกเป็นเหยื่อแล้วไม่ต่ำกว่า สิบห้า ราย มูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาท
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ